ค่ะนักศึกษาแพทย์ปุญญาพรปัญญาสัตโทนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 นะคะ ปัจจุบันเป็นสมาชิกชมรมรามาฟอร์เวิร์ดค่ะ ชมรมรามาฟอร์เวิร์ดก็คือเป็นชมรมที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับกิจกรรมจิตอาสาค่ะ กิจกรรมเพื่อสังคมอย่างเช่น ปกติทุกปีที่มีไปก็จะมีไปสถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนพญาไทอะค่ะเหมือนไปจัดกิจกรรมให้กับน้องๆที่นั่นหรือบางทีเราก็จะถามว่าที่นี่ปีนี้ต้องการให้เราไปช่วยปรับปรุงอะไรไหมที่ไปทาสีทางเดินไปช่วยน้องกำจัดเหาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเซตกิจกรรมแล้วก็ไปทำกันหรือว่าบางทีตามช่วงเทศกาลเช่นเหมือนวันคริสต์มาสปีใหม่เราก็จะมีไปจัดกิจกรรมกับน้องๆบ้านคนตาบอดบ้างหรือว่าบางครั้งที่รามาเองก็มีเหมือนกิจกรรมที่จัดกับเด็กๆเช่นภาควิชากุมารเนี่ยค่ะเขาก็มาชวนเราเราก็ไปช่วยจัดกิจกรรมร่วมกันกับภาควิชาด้วยก็มีค่ะปีนี้เหมือนพอมันเป็นช่วงโควิดเราก็เลยกิจกรรมที่ออกไปข้างนอกได้ก็จะน้อยลงอะค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็เพิ่งมีทำกินเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับก้าวไปด้วยกันนะคะเป็นกิจกรรมเหมือนตู้ปันสุขเหมือนเอาของเหมือนเปิดรับบริจาคแล้วก็มีไปซื้อของเอาไปใส่ตู้ปันสุขตามจุดต่างๆในกรุงเทพอะค่ะเหมือนเพิ่งเริ่มทำไปเป็นเฟสแรกแล้วก็เดี๋ยวจะมีเฟส2ตามมาค่ะ ชมรมเรารวมตัวทั้งนักศึกษา4สาขาค่ะนักศึกษาทั้ง4สาขาทุกชั้นปีเลยจะมีสาขาแพทย์สาขาพยาบาลสาขาฉุกเฉินแล้วก็สาขาความผิดปกติของการสื่อสารนะคะก็หลักๆก็จะเป็นนักศึกษาเนี่ยแหละค่ะที่มาคุยกันว่าปีนี้เราอยากทำกิจกรรมแนวไหนที่ไหนแล้วเราก็จะวางแผนกิจกรรมทั้งปีแล้วก็นำเสนอไปที่อาจารย์ที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งผ่านกองกิจก็จะมีอาจารย์ช่วยดูว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะเราเคยมีไปจัดค่ายเหมือนกันค่ายอาสา3วัน2คืนอันนี้ก็นอกอันนี้เป็นค่ายใหญ่ก็เลยนอกจากชมรมเราแล้วก็มีร่วมกับสนรแบบสโมสรนักศึกษารามาด้วย เราจะมีทางได้งบสนับสนุนจากทางกองกิจการนักศึกษาเองที่เหมือนเราสามารถเขียนเสนองบไปได้เวลาเปิดโครงการหรือว่าบางทีเราก็จะมีเปิดรับบริจาคด้วยอย่างเช่นถ้าเราไปจัดค่ายอาสาค่ายใหญ่เราก็จะมีเหมือนเปิดรับบริจาคไปเดินรับบริจาคว่าเราจะเอาเงินไปจัดค่ายนี้นะให้ผู้ที่สนใจเขาร่วมบริจาคกับเราได้เราก็จะเอาเงินส่วนนั้นนะคะไปจัดค่ายจริงๆแล้วก็บางครั้งเราก็มีทำเป็นเหมือนพวกขายกระเป๋าขายของในงานเทศกาลต่างๆเราก็จะบอกเขาว่าของที่เราขายอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเอาเงินที่ได้เนี่ยเอาไปใช้เพื่อกิจกรรมเพื่อส่วนรวมนะแล้วเราก็จะเหมือนระดมทุนคนที่เขาสนใจก็เหมือนเป็นการเหมือนบอกต่อกันไม่ใช่แค่ทุนจากตัวนักศึกษาหรือตัวคณะเองแต่หมายถึงเราก็เปิดโอกาสให้คนภายนอกที่เขาเหมือนอยากมีส่วนร่วมกับเราแต่เขาอาจจะไม่มีเวลาไปทำไม่รู้จะไปทำตรงไหนก็มาทำกับนักศึกษาเราได้ จริงๆแล้วเหมือนทุกคนเข้ามาด้วยจุดประสงค์เดียวกันคืออยากทำกิจกรรมเพื่อสังคมอยากทำเพื่อคนอื่นอยากทำเพื่อส่วนรวมอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแนวทางในทุกกิจกรรมที่เราจัดมันจะแบบไปในแนวทางเดียวกันคือทุกคนจะเห็นถึงแบบส่วนรวมอาจจะไม่ได้เป็นกิจกรรมใหญ่อาจจะเป็นกิจกรรมแบบเล็กๆก่อนเช่นแค่เขียนการ์ดเอาไปให้ผู้ป่วยให้คนอื่นเนี่ยค่ะคือพวกเราก็มีความสุขที่ทำตรงนั้นเพราะฉะนั้นอุปสรรคในการคิดงานอาจจะไม่มีอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นอุปสรรคในเรื่องของการจัดงานก็อาจจะมีบ้างเวลาที่เรา plan แล้วมันไม่เป็นไปตามแผนอย่างเช่นมีโควิดเข้ามารูปแบบกิจกรรมที่เราวางเอาไว้มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าต้องยกเลิกไปก็คือต้องอาศัยความแบบร่วมมือกันแล้วก็คิดแผนสำรองไว้หลายๆทางก็เหมือนตัวหนูเองแบบว่าอยากมาทำกิจกรรมอย่างนี้ตั้งแต่เข้ามหาลัยอยู่แล้วเหมือนเมื่อก่อนเราไม่ได้มีโอกาสทำเยอะเพราะว่าเราเรียนเยอะแต่ว่าชมรมอันนี้มันก็เป็นชมรมที่แบบตอบโจทย์แล้วคือพ่อแม่ก็สนับสนุนยินดีที่เราจะทำเพื่อกิจกรรมพวกนี้ จริงๆแล้วจุดประสงค์หลักของกิจกรรมเราอยากให้คนที่มาเข้าร่วมทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้จัดหรือว่าผู้เข้าร่วมอย่างเงี้ยค่ะเขาได้เหมือนมาสัมผัสมารับรู้เรียนรู้ถึงการที่เราจะได้ทำเพื่อคนอื่นนอกจากตัวเองค่ะเหมือนบางทีเราทำงานในสายอาชีพนี้ในอนาคตเราอาจจะไปอยู่ในที่ไหนก็ได้ในประเทศนี้แต่ว่าก็อยากให้เห็นว่าไม่ว่าเราจบไปไปอยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำเพื่อคนอื่นได้เหมือนเราได้นึกถึงส่วนรวมมากกว่าตัวเองด้วยค่ะในอนาคตจริงกิจกรรมเพื่อคนอื่นมันไม่ได้ต้องเป็นสิ่งที่ใหญ่โตเกินตัวขนาดนั้นคือเราเป็นนักศึกษาแพทย์เราก็ทำได้อาจจะทำเท่าที่จะทำได้เขียนการ์ดเล็กๆจัดกิจกรรมให้น้องๆอันนี้เขาก็มีความสุขแล้วแล้วพอในอนาคตที่เรามีกำลังมากขึ้นเราก็จะสามารถแบ่งปันให้คนอื่นมากขึ้นเราก็คิดว่านอกจากตัวเราเองที่ได้แล้วพอเราไปทำให้กับคนอื่น คนอื่นที่เขาเห็นเราทำเขาก็จะได้เรียนรู้สิ่งนั้นเหมือนกันแล้วตัวเขาเองก็อาจจะคิดว่าเขาก็อยากทำเพื่อคนอื่นต่อไปได้เรื่อยๆมันก็เหมือนเป็นส่งต่อแบบความรักความหวังกำลังใจกระจายต่อไปก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ของชมรมเราด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าแนวทางในอนาคตของชมรมก็คือเหมือนเราพยายามพัฒนาทุกกิจกรรมแล้วก็โครงการที่เราจัดให้มันมีความยั่งยืนนะคะเหมือนกิจกรรมที่เราจัดเหมือนเราจะไปเหมือนไปทุกปีเพื่อที่จะไปดูว่าสิ่งที่เราทำแบบมันดีขึ้นไหมคือเราไม่อยากแค่เราไปจัดแล้วเราหายไปเหมือนไปแค่จัดกิจกรรมกับน้องไปทำปีนี้ทำเรื่องนี้แล้วเราก็หายไปแต่เหมือนเราอยากทำในสิ่งที่ สถานที่นั้นหรือกลุ่มเป้าหมายนั้นเขาต้องการจริงๆแล้วเราทำแล้วมันเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงค่ะแบบ ติดตามอย่างต่อเนื่องก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแปลกใหม่ที่มันเกิดขึ้นรวมถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์ชมรมด้วยเหมือนเราเริ่มเห็นว่ามีคนสนใจกิจกรรมเพื่อสังคมกิจกรรมจิตอาสาเยอะแต่บางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่ามีชมรมรามาฟอร์เวิร์ดอยู่นะเราก็พยายามจะขยายช่องทางประชาสัมพันธ์เพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆที่เข้ามาใหม่หรือนักศึกษา4สาขาเขาได้แบบเข้ามีโอกาสมาเข้าร่วมมาเรียนรู้แล้วก็สัมผัสตรงนี้กับเราค่ะเราคิดว่าถ้าเกิดยิ่งกระจายไปให้คนอื่น ได้มากเท่าไหร่พอในอนาคตทุกคนก็จะเหมือนได้กระจายออกไปอยู่ที่ต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปค่ะ